สวัสดีครับ ทุกวันกับเรื่องเล่ารับอรุณ ได้เคยบอกไว้ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นแล้วก็หลายๆครั้งแล้วด้วยว่า เรื่องที่นำเสนอในรายการนี้นั้นไม่ได้มาจากความคิดความอ่านของคณะผู้จัดทำอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเมื่อเราเห็นเรื่องราวที่ดีๆจากหลายๆแหล่งเช่นจากข่าวจากสื่อออนไลน์เห็นว่าเป็นเรื่องที่ดีมีประโยชน์มีแง่คิดมีมุมมองที่ดีก็จะนำมาเสนอกัน เรื่องที่จะเล่าในวันนี้เป็นเรื่องที่ถูกส่งต่อกันในไลน์ บอกว่าผู้เขียนชื่อสิริทัศน์สมเสงี่ยมเราก็เอาเค้าโครงจากเรื่องของคุณสิริทัศน์สมเสงี่ยมนั้นมาดัดแปลง ถามว่าทำไมต้องดัดแปลง เหตุผลก็คือบางเรื่องไม่เหมาะที่จะเล่าทางสื่อออนไลน์นะครับ เรื่องแรกเลยครับ พิมพาไปกินข้าว ในขณะที่นั่งกินอยู่ก็เห็นดิเรกซึ่งรู้จักกัน ดิเรกนั่งกินข้าวอยู่กับผู้หญิงสาวสวย พิมพาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปแล้วส่งไปให้เมียของดิเรกตอนนั้นเลย หลังจากส่งไปแล้วกลัวเมียของดิเรกจะไม่เชื่อ ก็เลยบรรยายเพิ่มเติมเข้าไปว่าฉันเห็นเลยนะเขาป้อนกันไปป้อนกันมากินไปกินมาแล้วก็พากันประคองกันออกไปขึ้นรถไปไหนกันต่อก็ไม่รู้เหมือนกัน ดิเรกกลับถึงบ้าน ภรรยาไม่ได้ถามครับแต่ฟาดทันทีด้วยสากกระเบือ ผลดิเรกเย็บไป20กว่าเข็ม ในความจริงก็คือ ดิเรกไปนั่งคุยกับลูกน้องเก่าที่มาขอคำแนะนำ แล้วก็ไม่ได้ไปเพียง2คน หลังจากที่พิมพาถ่ายรูปส่งไปให้ภรรยาของดิเรกเสร็จพิมพาลุกจากร้านนั้นไปแล้ว เพื่อนๆของดิเรกก็ตามมาเป็นกลุ่มเลยครับหลังจากที่พิมพาออกไปแล้ว แต่ดิเรกหัวร้างข้างแตกไปแล้ว อีกเรื่องหนึ่งครับ คนคนหนึ่งไปโรงพยาบาล ระหว่างนั้นเขาเห็นกิตติมาซึ่งเป็นพยาบาล กิตติมากำลังนั่งกดโทรศัพท์ เขาก็เลยถ่ายรูปแล้วก็ไปลงในโซเชียลมีเดีย บรรยายไปว่า คนไข้เยอะแยะยังห่วงนั่งเล่นโทรศัพท์อีก ชาวเน็ตก็รุมด่ากิตติมาอย่างไม่มีชิ้นดี แต่เรื่องจริงก็คือ กิตติมาซึ่งเป็นพยาบาลเธอกำลังกดโทรศัพท์เพื่อส่งไลน์รายงานผลเลือดคนไข้ไปให้คุณหมอคุณหมอจะได้วินิจฉัยถูกต้อง แต่เธอโดนด่าไปแล้ว อีกเรื่องหนึ่งสมชายซึ่งเป็นวินมอเตอร์ไซค์ กำลังใช้ไม้ฟาดผู้ชายคนหนึ่งฟาดฟาดฟาด คนเห็นถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอไปลงในโซเชียลมีเดีย แล้วบรรยายว่า วินมอเตอร์ไซค์โหดฟาดไม่ยั้งคนไม่มีทางสู้ คนรุมด่าสมชายกันทั้งประเทศ แต่ความจริงก็คือ คนที่ถูกฟาดนะครับเพิ่งจะกระชากสร้อยเข้ามา สมชายเห็นเหตุการณ์ ก็เลยทำหน้าที่พลเมืองดีเสี่ยงชีวิตบิดมอเตอร์ไซค์ตามสกัดคนร้าย คนร้ายชักมีดจะทำร้าย สมชายหยิบได้ไม้แถวนั้นมาใช้เป็นอาวุธต่อสู้ แต่สมชายโดนด่าไปแล้ว อีกสักเรื่องหนึ่ง พระสมนึกกำลังซื้อเกาเหลากับกระเพราไก่ตอนบ่ายสอง คนเห็นถ่ายรูปพระซื้อข้าวตอนบ่ายสองไปลงในโซเชียลมีเดีย แล้วก็บรรยายไปว่า สงสัยหลวงพี่จะหิวมาซื้ออาหารกินตอนบ่ายสอง คนรุมด่ากันทั้งพระทั้งวัดด่ากันทั้งประเทศ เรื่องจริงก็คือพระสมนึกมีแม่ที่ป่วยติดเตียงอยู่กับบ้าน วันนั้นจะไปเยี่ยมแม่น้องชายโทรศัพท์มาบอกว่า ให้พระสมนึกช่วยซื้อข้าวมาให้แม่กินด้วย พระสมนึกจำได้เลยครับแม่ชอบกินเกาเหลาเนื้อกับกระเพราไก่ก็แวะซื้อตอนบ่ายสอง ไม่มีคนรู้ความจริงครับแต่คนที่เห็นภาพนั้นด่ากันทั้งประเทศ นี่คือโซเชียลมีเดียที่มีคนจำนวนไม่น้อยตัดสินคนอื่นจากสิ่งที่เห็นแล้วทำตัวเป็นศาลออนไลน์ พิพากษาชี้ผิดชี้ถูกคนอื่น มีกี่คนกันที่ไปนั่งหาความจริง มีไม่กี่คนหรอกครับ เพราะว่าขนาดหนังสือบางทียังอ่านไม่ถึง3บรรทัดเลย อ่านแค่หัวข้อข่าววิจารณ์แล้วตัดสินผู้อื่นตามหัวข่าวที่เห็น ด่าก่อนก่อนที่จะหาความจริงซะอีก เราต้องยอมรับกันนะครับว่ามีคนประเภทนี้อยู่ในโซเชียลมีเดียมากมายครับ มันเป็นความฉาบฉวยเป็นความมักง่าย ตัวเองได้รับข้อมูลด้านเดียวไปด่าเขาแล้ว ได้รับข่าวสารดิบๆไปตัดสินเขาแล้ว นั่งอยู่ในร้านเกม ห้องแอร์เช่าคอมพิวเตอร์ชั่วโมงละ15 บาทแต่พิมพ์ด่าคนได้ทั้งโลก เราเป็นศาลหรือเปล่า เราเป็นผู้พิพากษาเหรอถึงไปตัดสินว่าคนนั้นผิดคนนี้ถูก เราตัดสินจากความจริงหรือตัดสินจากตัวเอง พิมพ์ด่าเขา เราอยู่ในเหตุการณ์หรือเปล่า รู้ต้นสายปลายเหตุจริงๆแล้วเหรอ ระวังนะครับ ระวังวันหนึ่งคนที่ถูกรุมด่าจะเป็นลูกเราเป็นพ่อแม่เรา เป็นคนที่เรารัก ระวังว่าสักวันหนึ่งจะเจอกับตัวเองที่มีคนทั้งประเทศมารุมด่าทั้งที่ไม่รู้ความจริง แล้วเราก็ไม่มีโอกาสที่จะไปบอกความจริงกับคนทั้งประเทศด้วย คนที่เราไปด่าเขาจะชั่วแค่ไหนอันนั้นเป็นเรื่องของเขาแต่ที่เราไปพิมพ์ด่าเขา นั่นบางทีเรากำลังใช้โซเชียลมีเดียเพื่อประจานตัวเองเพราะยิ่งด่าหยาบคายเท่าไหร่ไร้เหตุผลเท่าไหร่ยิ่งฟ้องนิสัยคนพิมพ์เท่านั้น โลกไม่ได้มีด้านเดียวครับอย่ามองอะไรเพียงด้านเดียว อย่าตัดสินคนอื่นจากความคิดของตัวเองอย่างเดียว ขอบคุณเค้าโครงของเรื่องคุณสิริทัศน์สมเสงี่ยมขอบคุณที่กดติดตามขอบคุณที่ส่งต่อเรื่องราวเหล่านี้ ทำงานอย่างมีความสุขใช้ชีวิตให้มีความสุขในแบบของคุณ เรื่องเล่ารับอรุณสวัสดีครับ